นี่ออกแล้วทุกคน อุ๊ยอันนารีเก่งมาก อุ๊ยอันนาเร็วอันนาหนีเร็วเร็วอันนา
น้องฉี่ครับ
ทุกคนวัวฉี่ราด ฉี่เยอะมากเลยค่ะทุกคน
รีดนมวัวอยู่ดีๆน้องฉี่นะ
ดีนะคะเมื่อกี้อันนาเกือบโดนแล้วนะคะทุกคน
รีดไปปวดฉี่ไปนะคะ
โชคดีนะคะ
คิดอันนาอันดา ไปรีดนมวัวกันเถอะ
ไปค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปรีดนมวัวกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มไทยเดนมาร์คค่ะ ที่นี่ฟาร์มใหญ่มากนะคะ แล้วก็วัวเยอะมากเด็กๆ นี่นะคะ เราจะต้องมาในจุดที่เขาให้เรารีดนมวัวนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเตรียมแม่พันธุ์ที่อารมณ์ดีไว้ให้เรานะคะ นี่นะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ อันนาอันดาเตรียมตัวลงจากรถนะคะ ไปค่ะ นะคะ ทุกคนเราถึงแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาเตรียมแม่วัวไว้สำหรับเรานะคะ
อยากไปดูบ้างวัว
ได้ครับเนี่ยค่ะ อี คิว เขาอยากเห็นพ่อวัวนะคะ แต่ตรงนี้จะไม่มีพ่อวัวนะคะ เด็กๆ ตรงนี้จะมีแต่แม่วัวนะคะ เพราะว่าพ่อวัวทำไมคะ พ่อวัวไม่มีนมให้รีดนะคะ นี่นะคะ ไกด์เขาก็ถามอันดาอันนานะคะ ว่าตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ตัว
แม่วัว
แม่วัวตัวเมียค่ะ
แสดงว่าเป็นตัว
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
อันดางงนะคะ ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ เริ่มไม่แน่ใจนะคะทุกคน
เวลาคลอดลูกกันหนูคลอดลูกเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ใช่ไหมครับ
ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายใครคลอดลูกใครคลอดลูกผู้หญิงผู้ชายคลอดลูก ผู้หญิงผู้หญิงก็เป็นตัวอะไรลูก
อ่าถูกต้อง
รู้ไหมคะ
ผู้หญิงก็เรียกตัวเมียผู้ชายเรียกตัวผู้
เขาเรียกตัวเมีย
ผู้ชายเป็น
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่เข้าใจตัวเมียตัวผู้
ตัวผู้ อ๋อโอเคเป็นผู้หญิงแล้ววัวครับมีแค่ผู้หญิงตัวเมียหรือว่าตัวผู้หญิงเพศหญิงเท่านั้นที่รีดนมได้ถ้าเป็นวัวเพศผู้จะไม่มีนมให้เรารีดครับซึ่งตอนนี้มีนมให้เราก็คือเป็นผู้หญิงนะครับทีนี้เดี๋ยวเวลารีดนมนะฮะสิ่งที่เราไม่ควรทำครับจากในการ์ตูนเนี่ยที่เราดูในการ์ตูนทุกอย่างเราลบไปให้หมดเลยนะที่ในการ์ตูนเขาจะดึงจุ๊บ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 ของจริงห้ามทำเด็ดขาดนึกนึกอยู่เฉยๆอยู่มีคนมาดึงของเราไงดึงหูดึงนิ้วดึงมือเราเจ็บไหมครับเจ็บเนาะซึ่งถ้าเราไปดึงของเขาเขาก็จะเจ็บเหมือนกันเวลารีดเราห้ามดึงเด็ดขาดให้เราบีบถ้าจะรีดให้เราบีบนะครับบีบเหมือนเวลาเราบีบพวกขวดครีมขวดน้ำอะฮะเราจะไม่ดึงใช่ไหมเราบีบอย่างเดียวนะเวลาบีบก็เราจะใช้มือนะฮะสองมือ
นี่นะคะด้านหลังเขาก็จะมีสแตนเป็นรูปวัวด้วยนะคะทุกคน
ตรงนิ้วโป้งเนี่ยเราก็ดอก มาด้านหลัง
ไว้ให้เรานั่งดูเวลารีดนมวัวนะคะ แต่วันนี้เรามากันแค่นี้นะคะ เราก็เลยจะได้รีดเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ
นะไม่ดึง
เดี๋ยวอันดาจะเป็นคนเริ่มก่อนนะคะ
บีบเหมือนเวลาเราบีบอะไร
ทุกคน
ครับก็เดี๋ยว
นี่นะคะ เขาก็จะมีเจ้าเจ้าหน้าที่คอยแนะนำแล้วก็อยู่ใกล้เราอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อันดานั่งค่ะ นี่นะคะทำตามที่พี่เขาบอกนะคะ
วิธีการรีดนมวัว
อุ้ยทุกคน นมวัวออกมาแล้ว อีคิวเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่เจรีดนมวัวออกมาแล้วเห็นไหมครับ น่ากินไหมครับ <laughs> ยังกินไม่ได้นะครับ
อยากกินอ่ะ
อยากกินนมวัวเหรอครับ
ใช่
อีคิวอยากกินเลยนะคะทุกคนตอนนี้ อันดาอันดาค่อยๆบีบค่ะลูกเดี๋ยวเขาเจ็บนะคะ นี่ออกมาแล้วทุกคน พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยโอ้ย
ต้องหาเลยอ่ะ
เห็นไหมนี่ไงพุ่งปี๊ดเลยเห็นไหมครับ
จุดสำคัญคือตอน ล็อกเลยช่วงนี้ตรงระหว่าง
โอ้ดูนะคะทุกคน
เราล็อกตรงโคนด้านบนของตัวนม
ครับ
โอ้แม่วัวของเรานมเยอะมากทุกคน
ตรงโคนด้านบนไว้ให้แน่นๆถ้าเราไม่ล็อกตรงโคนไว้
หางเกือบตี
อันดาค่อยๆค่ะโอ้นี่ออกแล้ว
อะพอเราบีบนมจะไหลย้อนกลับไป
ครับ
ต้องล็อกตรงโคนแล้วก็ไล่
มาค่ะ มาม่าก็ช่วยลุ้นอยู่ข้างหลังนะคะทุกคน
เพราะว่าตรงมันก็จะเหมือนท่อ ท่อมันก็จะมีสองรูใช่ไหมฮะมีรูด้านบนรูด้านล่างถ้าเราไม่ปิดรูด้านบนมันจะมีช่องให้นม
นะคะเราต้องถอยหลังนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะเขาบอกว่าเวลาเราจะรีดเราต้องล็อกตรงเต้านมไว้นะคะแล้วก็ค่อยบีบมาค่ะ
ปิดไว้กัน
คล้องนะคะแล้วก็รีดออกมานะคะ ค่อยๆค่อยๆรีดนะคะมันนั้นเดี๋ยวเขาจะเจ็บอุ๊ย ทุกคน วัวเตะถังวัวเตะถัง นมหกหมดเลยอ่ะอีคิว ไม่รู้วัวโกรธอะไรนะคะ นี่ตัวนี้ก็ตัวเมียนะคะทุกคน
ปัดปัด
เขาจะใช้หางปัดแมลงวันนะคะทุกคน
แมลงวันเยอะจริง
แมลงวันเยอะมากนะคะตอนนี้เราก็ต้องรีดนมวัวไปด้วยปัดแมลงวันไปด้วยนะคะ นะคะเด็กๆเราจะรีดนมวัวได้นะคะเฉพาะวัวที่เขาเตรียมไว้ให้เท่านั้นนะคะ อย่างวัวทั่วไปที่เราเห็นเราจะไปรีดนมไม่ได้นะคะทุกคน เอาเด็กๆหลบมาก่อนค่ะหลบมาก่อน
น้องน้องน้อง
นะคะเขาบอกว่าวัวจะฉี่นะคะทุกคนเราต้องรีบหลบก่อนนะคะ
น้องฉี่
แกก็จะย่อ
กลับมาใหม่ค่ะสรุปไม่ฉี่นะคะทุกคน
เมื่อกี้แบบแสดงอาการก็เลย
อ่ะเปลี่ยนมาเป็นอันนารีดมั่งนะคะทุกคน อันนาเข้าไปอีกนิดนึงสิคะลูกเออขยับเข้าไปนิดนึงค่ะ นี่ออกแล้วทุกคน อุ้ยอันนารีดเก่งมาก อุ้ยอันนาแล้วอันนาหนีเร็วเร็ว
น้องฉี่น้อง
ทุกคนวัวฉี่ราด ฉี่เยอะมากเลยค่ะทุกคน
รีดนมวัวอยู่ดีๆน้องฉี่นะ
ดีนะคะเมื่อกี้อันนาเกือบโดนแล้วนะคะทุกคน
รีบไปปวดฉี่ไปนะครับ
โชคดีนะคะเราวิ่งมาหลบทันนะคะ
เดี๋ยวพี่เขาก็จะทำความสะอาด
นี่นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องฉีดน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน ใช่เท้าเขาเปื้อนไงค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวว่าแมงวันเยอะ
ดีนะคะที่พวกเราหลบทันนะคะมันนั้นเราต้องเปียกฉี่วัวแน่นะคะทุกคนอันนาได้ เสียวไหมคะทุกคน ดูอีคิวนะคะอีคิววิ่งก่อนใครเพื่อนเลยนะคะทุกคน นี่กลับมาใหม่นะคะทุกคน หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วน้องวัวฉี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มารีดนมเขาใหม่ได้ค่ะ
น้ำนมวัว
อันนี้อันนาจะเป็นคนรีดนะคะ เราต้องจับหางวัวไว้อย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่าไม่นั้นมันจะสะบัดสะบัดมาโดนหน้าเราได้นะคะตอนที่รีดนะคะ
สองตัวนี้พ่อพันธุ์เดียวกันแต่พันธุ์ขาวดำเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้อาจจะได้ยีนของพ่อที่เป็นตัวสีดำมาเยอะหน่อย
อย่างมันตัวสีขาวเนี่ยเห็นไหมคะ
นะครับจริงๆพ่อเป็นสีขาว
เราก็สะบัดสะบัดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ก็จะ
ถ้าเรารีดอยู่เราก็จะต้องคอยจับไว้นะคะ มันอาจจะสะบัดมาโดนหน้าเราได้นะคะ
ก็จะมีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่ตัวดำ
อันนาเมื่อยยังคะลูก
ก็ได้ตัวนั้นมา
นี่นะคะน้ำนมยังออกอยู่เลยนะคะทุกคน อันนาถ้าเมื่อยก็พอได้แล้วนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีคิวไปรีดมั่งนะคะ ไปไหมครับอีคิวไปรีดนมวัวบ้างไหมครับ ไม่เอานะคะอีคิวบอกไม่เอานะคะ อีคิวดูดนมวัวไหม
กินนมกินนมไหมครับเนี่ยนมสดสด
เอาไหม
ไม่เอา
นมเต้าไงคิวเอาไหมนมเต้า
ยังทานยังทานไม่ได้นะครับอย่างนี้
ยังไม่ได้นะฮะท้องเสียเลยทานเข้าไป
อ่ามันต้องเอาไปฆ่าเชื้อโรค
คือนมที่รีดแล้วอย่างเงี้ยนะคะยังกินไม่ได้นะคะทุกคนจะต้องไปผ่านการฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะก็คือต้องไปผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ก่อนนะคะถึงจะมา ทานได้นะคะ
จับสูงๆเลยลูกจับสูงๆหน่อยลูก
อันนาของเราก็ยัง <laughs> แย่รีดๆอยู่นะคะ นี่นะคะเจ้าหน้าที่ของเราชื่อพี่จอยนะคะ อันนี้พี่จอยเขาก็จะรีดให้ดูนะคะ
กลัวแม่วัวเจ็บหรือเปล่า
พี่จอยรีดเก่งมากทุกคนดูนมไหลสิคะ
จะเอาให้ได้แบบ
ไม่กล้าทำแรง
เยอะมากค่ะ
ไม่กล้าทำแรงกลัวเจ็บ กลัวแม่วัวเจ็บใช่ไหมลูก
ป๊าป๊าบอกอันนาไม่กล้าทำแรงนะคะกลัวแม่วัวเจ็บนะคะทุกคน
ได้นะลูกได้ได้
เนี่ยค่ะอันนาบอกว่าฉันก็จะรีดอยู่อย่างนี้นะคะถ้าไม่ได้เต็มถังไม่กลับนะคะทุกคน
ดูดิดูได้ยังไง
นี่นะคะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าวัวตัวนี้ยังมีนมให้เรารีดอีกนะคะเพราะว่าเต้ายังตึงๆอยู่เลยนะคะทุกคนยังรีดได้อีกเยอะเลยค่ะ
ไม่กลัวหรอกแม่วัวไม่เจ็บแม่วัวตัวใหญ่ จับสูงๆลูกจับสูงๆเลยแล้วก็
ขอแค่ไม่ดึงไม่กระชากเนี่ยเขาโอเคแล้ว
ทุกคน ทุกคนวัวเริ่มโกรธแล้ว นี่ค่ะวัวเริ่มเตะถังนมแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเราจะรีดให้เสร็จนะคะต้องรีดให้นมฟีบๆเหมือนตัวนี้เลยนะคะ
เต้านมต่างกันเลย
แต่ดูแล้ววันนี้เราน่าจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ วัวเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ
ต้องจับเต้านมไปครับ
ได้ความรู้ขอบคุณครับ
นะคะเสร็จแล้วเราก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่เขานะคะแล้วก็ไปล้างมือค่ะเด็กๆขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ เสร็จแล้วเด็กๆก็จะไปล้างมือกัน
ขอบคุณค่ะ นานะมาล้างมือตรงนี้ค่ะ นี่นะคะระหว่างที่เราล้างมือเสร็จนะคะพี่จอยเขาก็ยังรีดนมวัวอยู่นะคะเพราะว่าต้องรีดให้หมดเต้านะคะ นี่นะคะอีคิวอยากจับวัวนะคะทุกคน ไปค่ะเจ้าหน้าที่บอกจับได้นะคะแต่ต้องจับตัวสีดำนะคะ บอกว่าตัวสีขาวตัวเนี่ยค่ะขาวดำเนี่ยเขาอารมณ์แปรปรวนนะคะ เราก็เลยต้องไปจับตัวนู้นนะคะเพราะว่ามีพี่จอยอยู่นะคะ <laughs> ป๊าป๊าบอกให้มีอะไรให้พี่จอยรับก่อนเลยนะคะทุกคน อีคิวบอกผมก็กล้ากลัวๆนะครับจับดีไม่จับดีนะครับ นี่นะคะจับได้นะคะทุกคน แต่ต้องระวังหางวัวเขาสะบัดสะบัดหน่อยนะคะ ป๊าป๊าอุ้มอีคิวดีๆหางวัวจะสะบัดโดนหน้าแล้วค่ะอนาดาไปจับบ้างไหมคะ จับได้ค่ะค่อยๆเข้าไปค่ะลูก นะคะจับตรงที่ป๊าป๊าค่ะจับเลยค่ะดาจับได้ค่ะลูกระวังหางวัวนิดนึงนะคะ